มีใครเคยลำบากใจไหมฮะเวลาที่เพื่อนมาขอยืมเงินเรา แล้วเราก็ไม่มีจะให้หรือรู้สึกว่าถ้าให้ยืมไปแล้วเนี่ยอาจจะทวงลำบาก ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงดี ลองมาดูคำแนะนำเหล่านี้กันดูฮะ วิธีการปฏิเสธแรกนะฮะก็คือการแสดงตัวให้ชัดเจนไปเลย หลายคนประกาศตัวไปเลยนะฮะว่าไม่ให้เพื่อนยืมเงิน ไม่ให้คนยืมเงิน หรือแม้กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่จะมาขอยืมเงินเนี่ยประกาศไปชัดเจนใน Facebook เอ่ยใน status ไลน์ เอ่ยว่าไม่คุยเรื่องเงินนะ การแสดงตัวอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกว่ายับยั้งชั่งใจบ้าง เราอาจจะไม่ใช่คนแรกที่เขาเดินมาหาเพื่อที่จะมาขอยืมเงิน อาจจะเป็น list ท้ายๆก็ได้นะฮะแต่ว่าการแสดงตัวแบบนี้ชัดเจนเนี่ยก็ต้องคิดด้วยนะฮะว่าคนอื่นๆเนี่ยจะมองเราอย่างไร และถ้าประกาศตัวไปแล้ว แต่ว่าสุดท้ายเพื่อนมาขอยืมจริงๆ เราไม่อยากจะให้นะฮะแนะนำว่าให้ปฏิเสธไปแบบตรงๆและสั้นๆ ไม่จำเป็นต้องชักแม่น้ำทั้งห้า ไม่จำเป็นต้องอธิบายฐานะทางการเงิน เพราะหลายคนนะฮะเวลาที่เพื่อนมาขอยืมเงิน แล้วเราก็จะอธิบายว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามีปัญหาต้องผ่อนรถผ่อนบ้านให้แม่ญาติป่วยคนนู้นคนนี้ ไม่จำเป็นต้องสาธยายฮะว่าเราจำเป็นต้องใช้เงินอะไรบ้างสถานะทางการเงินณขณะนี้เราเป็นยังไง แต่บอกเข้าไปตรงๆเลย อย่างเช่น ขออนุญาตไม่ให้ยืมนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีภาระต้องใช้เยอะจริงๆปฏิเสธสั้นๆ ปฏิเสธตรงๆ แต่อย่าให้มันห้วนจนเกินไป เพราะห้วนจนเกินไปมันอาจจะเสียมิตรภาพ ลองคุยแบบซอฟต์ๆและบอกตรงๆเข้าไป พูดอย่างจริงจัง แต่ถ้าจนแล้วจนรอด ก็โดนต้อนจนจนมุมนะฮะ เพื่อนพยายามจะขอให้ได้ พยายามที่จะยื้อให้ได้ แนะนำว่าลองขอเวลาดูฮะ ถ้าเพื่อนมาขอยืมเงิน อย่าเพิ่งตัดสินใจณตอนนั้น ลองบอกเพื่อนไปว่าขอเวลาคิดสักวันสองวันได้ไหม ขอไปเช็คก่อนว่าตอนนี้ฉันจะต้องใช้เงินหรือเปล่า การขอเวลาตัดสินใจเนี่ยมันเหมือนกับการซื้อเวลา ยืดเวลาทั้งในฝั่งของคนที่จะให้ยืม และในฝั่งของคนที่มาขอยืมฮะ โดยเฉพาะในฝั่งของเพื่อนที่มาขอยืมเนี่ย เวลาทิ้งเวลาเนี่ยไอ้ความคาดหวังที่ตอนแรกเดินมาหาเรา แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะให้ยืมเงินอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ พอทิ้งเวลาไปปุ๊บเนี่ยไอ้ความหวังอันเนี้ยมันจะค่อย drop ลง ถ้าเราไปปฏิเสธตอนนั้น ความรู้สึกคาดหวังของเพื่อน และความรู้สึกผิดหวังของเพื่อน มันก็อาจจะน้อยลงจากตอนที่เราปฏิเสธไปครั้งแรก หรือตอบรับในครั้งแรกก็ได้นะฮะ ถ้ายื้อเวลาก็แล้วนะฮะแต่ว่ายังโดนต้อนอยู่ดียังจะขอยืมให้ได้แนะนำว่าอาจจะไม่ให้เต็มจำนวนดูฮะอย่างเช่นเพื่อนขอยืมมา ห้าพัน เราเสนอไปว่าให้ได้เต็มที่แค่ สองพัน หรือ สามพัน และลองบอกเพื่อนว่าแบบนี้พอรับได้ไหมและที่สำคัญก็คือลองตั้งเงื่อนไขฮะ ตั้งเงื่อนไขว่าอ่ะถึงแม้ว่าจะให้ยืม สามพัน เนี่ยแต่ให้เวลานะ สองเดือนสามเดือนต้องเอามาคืนนะและคุยให้ชัดเจนไปเลยว่าหลังจากเวลาสองเดือนสามเดือนที่ให้กรอบเวลาไปแล้วเนี่ยรูปแบบการคืนจะคืนยังไงและถ้าไม่คืนจะทวงยังไงลองบอกเพื่อนดูฮะลองตั้งเงื่อนไขดูแล้วดูว่าเพื่อนที่มาขอยืมรับเงื่อนไขเหล่านี้ได้ไหม แต่ถ้าเกิดใครนะฮะที่ไม่สะดวกใจในการให้เพื่อนยืมเนี่ยเป็นรูปแบบของเงินลองเสนอในรูปแบบของการช่วยเหลืออย่างอื่นดูไหมอย่างเช่นถ้าเพื่อนมายืมเงินแล้วบอกว่าเออช่วงนี้เนี่ยตกงานนะไม่มีงานทำลองพาเขาไปฝากงานหรือแนะนำให้รู้จักกับใครที่พอจะหางานให้กับเขาได้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะฮะเป็นการปฏิเสธแบบอ้อมๆแต่ก็ไม่เสียมิตรภาพซะทีเดียว การปฏิเสธให้เพื่อนยืมเงินนะฮะหลายคนอาจจะรู้สึกลำบากใจแต่มันก็ต้องตัดใจทำฮะถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจที่จะให้เขายืมเงินจริงๆดีกว่าซื้อเวลาไปหรือให้เขายืมเงินไปแล้วแต่มีปัญหาตอนไปทวงถามกันสุดท้ายมิตรภาพมันก็จะขาดสะบั้นนะฮะถ้าจะให้ดีถ้าไม่สะดวกใจก็ปฏิเสธตรงๆตั้งแต่ต้นเลยฮะ